สวัสดีครับ มาอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องรมดำครับ ก็ พอดีเมื่อ วันสองวันก่อนก็มีท่านผู้สนใจผลิตภัณฑ์นะครับ หรือท่านลูกค้าได้ ได้ ชวนคุยเข้ามานะครับทำนองว่าเออรมดำเนี่ยรมไปแล้วสีมันจะเหมือนเดิมไหม อันนี้ก็เป็นประเด็นประเด็นที่มีมีมาอยู่ตลอดนะครับ ผมก็ก็เรียนว่า รมดำนะครับ มัน มันไม่เหมือนเดิมหรอกครับ คือ คือมัน เอาปืนกระบอกเดียวกัน แต่ละชิ้นเนี่ยสีมันก็ออกมาไม่เหมือนกันนะครับ ต่อให้คุณรมดำร้อนเหมือนกันเนี่ยสีมันก็ออกมาไม่เหมือนกันดำก็ดำไม่พร้อมกันรมดำเย็น รมดำเย็นสูตรทาก็เช่นเดียวกันครับ หรือรมดำเย็นก็ก็เหมือนกันนะครับ สีมันก็ออกมาไม่เหมือนกันครับ เออ แล้วแล้วคุณจะถามว่ามันเหมือนเดิมไหม มันไม่เหมือนเดิมหรอกครับ เพราะว่าขนาดว่าคุณคุณทำพร้อมกันเนี่ยกับปืนกระบอกเดียวกันสีก็ยังไม่เหมือนกัน หรือในเหล็กชิ้นเดียวกันเนี่ย ซึ่งมันแน่นอนแหละครับว่ามันเป็นเหล็กเหล็กตัวเดียวกันเบอร์เดียวกัน สีมันก็ยังไม่เหมือนกันเลยครับ ในการรมแต่ละทีเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันนะ เออ เพราะว่า มันมีตัวแปรเยอะครับ อุณหภูมิ ผิวเหล็ก อ่า ความเข้มข้นของน้ำยา อ่า ระยะเวลาที่ รม มันมีมันมีตัวแปรแบบโอ้โหทุกอย่างครับ เป็นตัวแปรที่ทำให้สีมันไม่เหมือนกัน เนาะ คือ ในเหล็กชิ้นเดียวกันเนี่ยนะ คุณรมแต่ละทีเนี่ยสีก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ ถ้าถ้า แม้แต่รมในทีเดียวเนี่ยสีมันก็ไม่เหมือนกันครับ มันไม่เหมือนกันอะ แต่ว่ามันก็คือมันก็อยู่ในในในสิ่งที่เรียกว่าดำอะนะ หรือมันก็อยู่ในสิ่งที่เออมันเป็นรมดำอะ คืออะอย่างเงี้ย นี่ก็สีดำใช่ไหมครับ นี่ก็สีดำใช่ไหม คุณก็คงบอกว่าเนี่ยมันเสื้อดำ นี่มันสายไฟสีดำ นี่มัน มันอะไรอะ เมาส์มาเมาส์ไม่เห็นนะ เดี๋ยวดึงมากเดี๋ยวขาด อ่ะ สรุปว่ามันก็คุณก็คิดว่ามันคือสีดำใช่ไหม แต่มันคนละสีกันเห็นไหมครับ มันเป็นคนละคนละคนละดำ เนี่ยแหละครับ มันก็ไม่เหมือนกันคำว่าดำ เห็นไหมหนวดผมมันก็ดำ แต่ว่าพอมาเทียบกับเสื้อ มันก็คนละสีกัน มันก็อีอย่างนั้นแหละครับ คือ
จบ
ฮะ
จบ
คือคุณเมียเขารำคาญเวลาผมถ่ายคลิปอะครับ เขาไม่ชอบ คือพูดกันตรงๆนะ เขาอยากจะคุยด้วยในคลิปครับ แต่เขาเขาเขาไม่ไม่ไม่กล้าออกสื่อ คือจริงๆอะเขาอยากจะออกความเห็น อยากจะเออมีส่วนร่วมในคลิป เออ นะครับ อันนี้ คือ ไอ้รมดำเนี่ยมันไม่เหมือนกันดังนั้นคุณอย่าไปคาด <laughs> เป็นสิ่งอีกเรื่องนึงที่ผมจะบอกว่าคุณอย่าไปคาดหวังว่ามันจะเหมือนกันหรือมันจะเหมือนเดิมหรือมันจะเหมือนมันไม่มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนครับไม่มีไม่เหมือนอะไรไม่มีอะไรเหมือนกันเลยเออ ผมก็ไอ้คำถามแบบนี้ผมก็เจอบ่อยอะผมก็ตอบ ตอบสั้นก็หาว่ากวนตอบยาวก็กวนคือผมก็ไม่เข้าใจว่าผมก็ไม่ได้กวนนะผมก็ตอบไปดีๆเนี่ยแหละอ่ะก็อธิบายตรงๆอ่ะแต่จะให้ผมบอกว่าไงอ่ะเหมือนกันครับเสีย ก็มันไม่เหมือนได้ผมไปตอแหลว่ามันเหมือนผมก็ไม่เอาอะนะมันไม่เหมือนหรอกครับ รมดำเย็นกับรมดำร้อนสีออกมาเหมือนกันไหมไม่เหมือนครับ รมดำเย็นกับรมดำเย็นทำคนละทีทำคนละเหล็กทำคนละใครมันออกมามันก็ไม่เหมือนกันครับให้ผมเป็นคนทำ เนี่ยนั่งทำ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 เอามาเรียงเรียงเรียงกันสีมันก็ไม่เหมือนกันครับ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในความว่าดำก็แค่นั้นเองครับบางท่านก็บอกว่าโอ้ชิ้นนี้คราวนี้มันสีมันออกเทาคราวนู้นสีมันออกฟ้าคราวนั้นสีมันออกเขียวก็ใช่ไงครับมันมันไม่เหมือนกันหรอกครับ ตัวแปรมันสารพัดครับ แล้วแม้แต่แสงนะครับคุณ ไอ้ของพวกนี้ไอ้รมดำเนี่ยฝรั่งอ่ะผมบอกแล้วว่าฝรั่งอ่ะมันมันไม่ได้บอกว่าไอ้นี่คือสีดำนะฝรั่งมันบอกว่าเป็นสีน้ำเงินมันคือสีบลูเออ ดังนั้นน่ะ มันมันก็เป็นสีบลูใช่ไหมครับสีน้ำเงินแล้วไอ้คำว่าน้ำเงินเนี่ย หรือ หรือสีฟ้าอะไรเนี่ยนะบางท้องถิ่นในประเทศไทยนะครับเขาเรียกสีนั้นว่าสีเขียวครับ ผมเจอมาแล้วครับพี่พี่มันออกสีเขียวเขียว เขียวไงว่าแม่งสีสีน้ำเงินเห็นเห็นเลยรถนะนี่เขาเขาชี้รถพี่พี่รถรถมันสีเขียวเขียวอ่ะ เขียวไงวะรถสีน้ำเงินก็เห็นอยู่ผมก็บอกว่ามันรถสีน้ำเงินก็นั่นแหละพี่น้ำเงินน่ะเขาเรียกว่าเขียว เหรอมีเหรอครับแล้วอย่างนี้ใบไม้เราเรียกว่าอะไรครับท้องฟ้าเราเรียกว่าท้องฟ้าสีเขียวเหรอ
สีฟ้า
เออท้องฟ้าก็สีฟ้าใช่ไหมแต่เขาก็บอกว่าก็ใช่ท้องฟ้าก็เขียวไงมันเขียวพี่เขียวเขียวคือเขียวแบบอย่างนี้นะตามความเห็นของของท้องถิ่นนั้นๆน่ะเออ ดังนั้นน่ะ <laughs> สรุปครับมัน มันจะออกมาสีดำๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับหรือมันอาจจะดำดำน้ำเงินเขียวหรือว่ามันจะดำสนิทหรือมันจะอะไรก็ขอให้มันเป็นสีลักษณะเนี้ยอันนี้อ่ะคุณเห็นมันเป็นสีอะไรผมเห็นมันเป็นสีดำอมน้ำเงินนะเป็นเป็นสีเทาอมน้ำเงินนะ
อืม
อ่าแต่หนวดผมล่ะ หนวดผมผมเห็นมันเป็นสีเทาสีดำอมน้ำตาลนะดำดำดำแดงอ่ะประมาณนั้นอ่ะอันเนี้ย อันนี้ อันนี้เป็นสีดำโอ้โห ผมเหนื่อยกับสุนัข <laughs> แต่ก็ยังดีนะครับที่มันไม่หันทวารหนักให้ท่านผู้ชมอีกอ่ะโอ้ลูกน่ารักไปหาแล้วมามา ไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูดูหน้ามันครับเนี่ยครับ คุณภรรยาซึ่งเป็นคนจัดของเขาไม่ค่อยชอบขี้หน้ามันครับ เขาบอกมันมันเจ้าเล่ห์ครับ มัน ผมก็ผมก็เฉยๆผมสงสารมันแต่ว่ามัน วันแรกที่มานะมันขี้ใส่ผมอะครับแล้วมันเยี่ยวด้วยครับแล้วมันก็ขี้ในบ้านด้วย ซึ่งซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องขี้แต่ตอนนี้มันก็ไม่แล้วนะมันก็พยายามพยายามปรับปรุงตัว <laughs> หลังจากที่ขี้แตก เจอยาเขาไปสี่ร้อยบาทยาแม่งแพงกว่ายาคนอีก อ่ะพอแล้วลูกไปเล่นไปเล่นอะไรโง่ๆของหนูไป ก็
อันนี้แหละ
ครับแค่นี้แหละครับอ่ะคุณเมียเขาอยากอยากมีส่วนร่วมจะดูคุณเมียไหมครับดูไหมเมียเขาอยากให้ดูครับเขาบอกเขาอ้วน ผมผมก็ไม่เข้าใจแล้วใครบังคับให้กิน หลายท่านก็คงจะมีปัญหากับว่าพอเมียแก่มาแล้วอ้วนใช่ไหมครับ เออ ผมผมก็ไม่ได้มีปัญหานะแต่เขาก็จะมีอ้วนเราไม่ไปเจอเพื่อนเราอ้วนเราเราไม่อยากไปไหนเราอ้วนอ้าว ก็กูให้กินเหรอวะ
ใช่
เขากินเอง
ชวนกิน
ผมก็อ้วนครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมหนักแค่สี่สิบกว่าเองนะเอวเนี่ยยี่สิบแปดเนี่ยใส่กางเกงเอวยี่สิบแปดเนี่ยหลวมอ่ะ แล้วก็
อะไรไม่มีคำว่ากินไม่ได้กิน
ตัวเล็กแบบผมเป็นคนตัวเล็ก ก็แต่ตอนแรกก็ไม่ได้สูงนะตอนแรกผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับไปอยู่เยอรมันน่ะได้หกเดือนน่ะผมสูงเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คือหกเดือนน่ะขึ้นสิบเซนน่ะผมรู้เลยว่า อาหารการกินกับอากาศเนี่ยมันมีเป็นเรื่องสำคัญนะ
ไม่เล่น
แล้วก็
ไม่เล่น
ขนครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีหนวดมีเคราแบบนี้นะ ไปอยู่ปั๊บขนโอ้โหมันขึ้นมาดีไม่มีขนหน้าอกด้วยเออโคตรแปลกเลย คือคือผมอาจจะมีพันพันธุกรรมที่มันเป็นคนคนทางนั้นอยู่แล้วไง
เออ
เพราะว่าผมเป็นสีสีสีแดงด้วยนะอืมเอาเอาประมาณนี้ครับไม่ค่อยเกี่ยวกับรมดำละอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์น้ำยารมดำนะครับ แล้วก็อยากได้คำปรึกษาแบบที่มันขัดใจแต่จริงใจนะก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้ออะไรเข้ามาได้ครับผมก็แนะนำกันแบบจริงใจจริงใจครับแต่ฟังแล้วมันอาจจะขัดใจพี่สีมันเหมือนกันไหมโอ้ไม่เหมือนหรอกครับเออแบบเนี้ยลูกค้าก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยชอบใช่ไหมแต่ให้ผมตอแหลผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ